ครับเดี๋ยววันนี้ครูจะมาสาธิตการระบาย พื้นหลังนะครับ หรือท้องฟ้านะ background หลังของการทิวทัศน์นะครับ พื้นหลังทิวทัศน์มีสองแบบนะครับ คือระบายด้วย เปียกบนเปียกนะครับทำให้ พื้นเปียกด้วยน้ำเปล่า แล้วค่อยระบายสีลงไปนะครับ สี เปียกๆลงไปนะครับ ก็เป็นเปียกบนเปียก หรือทำพื้นเปียกด้วยน้ำสีก็ได้นะครับ แล้วก็ระบายสีทับลงไปนะครับนี่ท้องฟ้าก็จะมีหลายบรรยากาศนะครับ อุปกรณ์ที่สำคัญที่ครูให้ดูแล้วก็คือพู่กันใหญ่นะครับ แบบที่หนึ่งเอาแบบที่หนึ่งก่อนนะ จะเป็นแบบทำให้พื้นเปียกด้วยน้ำเปล่า นะครับ ระบายน้ำเปล่าลงไปเลย นะครับ น้ำจะเป็นตัวพาสีให้ ไปหากันนะครับ แล้วก็เกิดความนุ่มนวล พื้นหลังจะต้องเป็น soft edge soft edge ก็คือขอบนุ่ม นะครับ เราจะไม่ hard ไม่แข็ง นะครับ ระบายด้วยสีแสง แสงในสีของท้องฟ้าก็มี เหลืองนะครับ มีแสด เราจะระบายเหลืองบรรยากาศ กลางวันกลางวันก่อนนะ นะครับ สีแสงจะไม่อยู่สูงสุดของขอบ พื้นหลังของท้องฟ้าครับ เพราะว่าท้องฟ้ายิ่งสูงจะยิ่งเป็นฟ้านะครับ สีแสงจะอยู่ด้านล่าง โดยทั่วไปนะครับ บางช่วงเวลาก็อาจจะมีส้มแจมเข้ามา เสร็จแล้วตามด้วยสีของ ท้องฟ้านะครับ ก็จะเป็น สีแสงในท้องฟ้าก็จะเป็น ครามน้ำเงินนะครับ หลักๆเราจะใช้อุลตรามารีน นะช่วงที่สีกำลังมานะครับ ตอนนี้สียังไม่แห้งนะ น้ำยังไม่แห้งนะครับ ระบายไป ครับจะเป็นท้องฟ้าตอน กลางวันนะครับ เราอย่าไป ไล่ลงมาขอให้มันไม่ด่างนะ มันซอฟต์นะครับ อันนี้คือ แบบที่หนึ่งเดี๋ยวรอจังหวะมานะครับ เราสามารถเพิ่มเติมภูเขาเพิ่มก้อนเมฆอะไรไปได้อีกนะครับ ถ้ามันมี ก้อนเมฆ หรือเป็นเงาของเมฆนะครับ เราก็เพิ่มได้ นะก็ใช้สีสีเงาของท้องฟ้านะครับเราใช้สีน้ำเงินลงไปแล้วน้ำเงินที่วิ่งไปจะไปวิ่งกับเหลืองแล้วมันจะเกิดเป็นเขียวขึ้นมานะครับแล้วก็ใช้เพิ่มเข้าไปก็คืออาจจะเพิ่มสีม่วงกันไปเพื่อเป็นเงาของก้อนเมฆนะครับ เพิ่มเข้ามานี่ ดูมีมิติมากขึ้นนะครับให้ท้องฟ้ามีเรื่องราวมากขึ้น อ่าเดี๋ยวพอหมาด พอแห้งนะครับเราสามารถเติม เรื่องราวของภูเขาเกาะได้นะครับด้วยสี เดียวกันกับสีเข้ม สีม่วงเมื่อกี้นะครับ เป็นระยะหลัง ภูเขาจริงๆมันจะเป็นสีเขียวแต่ว่าด้วยบรรยากาศของ สีเงานะครับที่มันครอบงำอิทธิพลกันไว้นะครับก็สามารถเพิ่มได้ในทันทีตอนที่มันหมาดเพราะเราไม่ต้องการความคม นะครับแล้วก็จะได้ภูเขาขึ้นมาแล้วนะครับอ่ะประมาณนี้นะ อันนี้เป็นท้องฟ้าช่วง เวลาปกตินะครับอ่าเดี๋ยวจะมาต่อกันแบบที่สองนะครับเป็นท้องฟ้ายามเย็น ครับ